สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงในหัวข้อ Ethereum นับคลื่นยังไงนะครับก็จะมาอัปเดต สถานะคลื่นของ Elliott Wave ล่าสุดครับหลังจากที่เราได้อัปเดตกันไปน่าจะประมาณเดือนที่แล้วนะก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตใหม่นะครับก็จะได้เป็นไอเดียแล้วก็มุมมองในการเทรดสำหรับ เดือนตุลาคมนี้ด้วยว่า Ethereum เนี่ยมีมุมมองแล้วก็สถานะคลื่นประมาณไหนจะได้หาจังหวะ action ถูกนะครับก็จริงๆทรงคลื่นเนี่ยก็มองคล้ายๆกับ Bitcoin ครับเดี๋ยวนี้ผม จริงๆก็อัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวต้องอัดซ้ำพอดีคลิปที่แล้วไม่มีเสียงอันนี้ก็ ต้องมาแก้ไขเพิ่มเติมนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกราฟกันเลยครับว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัว Ethereum นะครับ ตัวกราฟนะครับ มุมมองสถานะคลื่นที่เราตามกันอยู่นะครับแบ่งออกเป็นสองเคสด้วยกันก็คือกรณีที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือ wave ห้าจบ กรณีที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือเป็นโครงสร้าง sideway นะครับในส่วนของโครงสร้าง sideway เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะนักเพราะว่า มันอาจต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเคสนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้พูดถึงเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองว่าตัว Ethereum เนี่ยน่าจะเป็นบริบทเทรนเหมือนกับ Bitcoin แล้วก็คือน่าจะมีมูลค่า แล้วก็ในเรื่องปัจจัยพื้นฐานรองรับ ไม่ไม่น้อยไปกว่า Bitcoin ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะเป็น Impulse มากกว่าก็เลยจะพูดถึงเคส หนึ่งจุดหนึ่ง มากกว่าครับเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จะมีส่วนมันเป็น สองแบ่งออกเป็นสองเคสด้วยคือกรณีที่ลงไม่จบขา A of Impulse กับขา A of Zigzag ก็เป็นเคสเดิมที่เราตามกันอยู่ก็เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีนึงแล้วก็ ตัวสถานะคลื่นปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนที่เป็น กรณีที่เป็นอ่าผมเปิดไปที่ Time Frame Week นะ กรณีนะครับที่ Ethereum นะครับมุมมองเดิมนะครับที่เราตามกันอยู่นะครับ เราตามก็คือชุดนี้เป็นมองเป็นคลื่นหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นคลื่นสองน้อย ตรงนี้เป็นคลื่นสาม ตรงนี้เป็นการย่อคลื่นสี่แล้วก็ rebound คลื่นห้า นะครับ แล้วก็มองว่าตรงนี้จบไปแล้วหนึ่งชุด cycle ใหญ่ของ Impulse คือหนึ่งใหญ่ตอนเนี้ยที่เราชุดเนี้ยทั้งหมดที่ลงมาเนี่ย เราก็มองว่าเป็นเป็นคลื่นสอง หรือว่าเป็นขา A นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย bias ว่าเคสเนี่ยคือขา A มากกว่าคลื่นสองนะครับเพราะว่าเหตุผลแรกคือ เหตุผลแรกคือชุดที่ลงมาตรงเนี้ยมีแบ่งออกเป็นการลงมีสองแบบนะ เคสที่หนึ่งก็คือ ลงเป็น A นะครับ of zigzag นะครับผมเขียนเป็น แซด นะครับ เคสที่สองนะครับก็คือเป็น A of impulse ผมเขียนเป็น ไอ เอ็ม นะครับ impulse wave impulse wave เขียนเต็มแล้ว Impulse Wave เดี๋ยวเรามาดูเคสแรกกันก่อนก็คือ A of zigzag A of zigzag ที่เหตุผลที่เป็นเป็นให้เป็น A of zigzag มากกว่าเป็นคลื่นสองก็เพราะว่าในส่วนของตัวชุดชุดเนี้ยครับก็คือเราเห็นแล้วว่ามันเป็นการทิ้งของนะเราดูจากอะไรครับดูจากการ retest ของขา B ตรงนี้ครับของขา B ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราลองวัดดูแล้วเนี่ยมันไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมมันไม่ถึงไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ทำให้การที่ปรับเป็นชุดคลื่นย่อยของ A ตรงเนี้ย A B C ตรงเนี้ยมีโอกาสเป็น A of zigzag นะครับ และประเด็นก็คือที่ว่าขา C of zigzag ตรงเนี้ยจบหรือยังนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็มองว่ามีโอกาสจบนะ มีโอกาสจบนะ เงื่อนไขก็คือต้องไม่หลุดโลนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะจบก็คือการ sideway ของชุดนี้ เราจะเห็นว่าจาก A ที่ไป B เนี่ยใช้เวลาประมาณ หกสิบสาม วัน แต่จากขา C ตรงนี้ที่มันลงมาเนี่ยณตอนนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง วัน ซึ่งมันมากกว่าประมาณ หนึ่ง เท่าแล้ว ก็มีโอกาสนะที่ขา B อ่ะขา C ตรงนี้จะจบแล้วเตรียมตัวที่จะขึ้น cycle ใหม่ก็คือขา B เตรียม rebound ขา B เตรียม rebound ขา B นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็อาจจะต้องอายืนเหนือแนวนี้ แล้วก็อาจจะ sideway ไปตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง ก็อย่างที่ผมเราเคยคุยกันในตัว Bitcoin ว่าประมาณปลายปีนี้ ถ้ายังยืนเหนือไม่หลุด low เดิมก็มีโอกาสที่จะเป็น B นี้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นให้การ sideway เนี้ยให้มันชัดเจนว่ามันมันเป็นคนละชุดขึ้นกับวันนี้ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นการ rebound ของขา B นะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันจะลงต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง แต่แค่ผมบอกว่าการที่ออกข้างแล้วเป็นขนาดคนละดีกรีกัน มีโอกาสที่จะเป็นคนละชุดคลื่นกันนะครับ ก็แปลว่ามีโอกาสที่ A จะจบนะครับ หรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการจบขา A หรือจบขึ้นสองก็สนับสนุนในการเด้งทั้งคู่ สองขึ้นสาม หรือว่าเป็น A ขึ้น B ก็เป็นการ rebound ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ไม่ให้น้ำหนักของการเป็นขึ้นสองว่าถ้าชุดนี้มันเป็นการทิ้งของในรูปแบบของ zigzag ก็เลยมองว่าถึงมันขึ้นไปการขึ้นของขึ้นสามก็จะไม่ได้แรงนะครับกรณีถ้าเกิดว่าเป็น impulse wave นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ พอเราเห็นเห็นว่าแบบนี้แล้วเนี่ย ถามว่า ถามว่า มีโอกาสลงต่อได้ไหมคำตอบก็ถ้าณตอนนี้ยังมีนะเพราะมันยังไม่ได้ใหญ่ ออกจากกันมากนะครับเท่าที่ดูดูคร่าวๆแล้วยังไม่ ไม่ได้ออกจากกันมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีอีกเคสหนึ่งนะครับด้วยขนาด size degree ที่มันยังพอๆกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเคสที่ที่สองเนี่ย A of Impulse ก็ยังมีความเป็นไปได้หมายความว่าไงครับก็คือชุดนี้อาจจะลงมาเป็นคลื่นหนึ่ง คลื่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ rebound สองชุดนี้ ลงมาเป็นคลื่นสามเด้งขึ้นสี่ แล้วตอนนี้กำลังลงขึ้นห้าอยู่นะครับอยู่ที่ว่าห้าเนี่ยจะปรับไปรูปแบบอะไรแล้วก็ตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าสี่จะจบตรงไหนเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะซูมดูตรงนี้อีกทีนะครับเอาเป็นภาพ week มองเป็นประมาณนี้นะครับว่าตอนเนี้ย ถ้าขนาด size degree ถ้าจะลงเนี่ยผมว่าควรจะลงได้แล้วนะก็อย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยต้นเดือนตุลาเนี่ย ก็ควรจะลงมาให้จบชุดคลื่นนั่นแหละหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครมองว่า จะกลับตัว B นะถ้ามันเหลือขาหนึ่งนะถ้าเรามาวาง money management ดีๆนะถ้าใครรับความเสี่ยงได้นะครับตรงเนี้ย ถ้า downside การลงมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะถือลุ้นหรือว่าเข้าซื้อเพิ่มนะครับเวลาที่มันย่อมาตรงนี้อาจจะเข้าซื้อเพิ่มแต่อย่างที่ผมบอกว่า อาจถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้อาจจะต้อง stop loss ไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการกลับตัวชัดเจนจากแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าจะรอ ที่ดีก็คือควรรอแท่งเทียนกลับตัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เห็นก็ ถ้า ไม่อยากความไม่อยากเสี่ยงก็รอก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามองว่ารับความเสี่ยงได้เพราะว่าด้วย risk reward ตรงนี้มันจะค่อนข้างคุ้มนะครับถึงลงมาแล้วเรารับความเสี่ยงได้ถ้าเป็นตัว spot ก็ถือยาวก็ลุ้นได้นะครับลุ้นได้ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนที่มันเป็น time frame day ที่เป็น ชุดตัวย่อยนะครับ ทีนี้พอเรามาดูในส่วนของ time frame day นะครับ ชุดที่ all time high ล่าสุดตรงนี้ ผมจะเขียนว่าเป็นคลื่นหนึ่งนะครับหนึ่งใหญ่ แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อย แล้วตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ใน คลื่น ขา A นะผมให้เป็นขา A ก่อนแล้วกันหรือว่าสองนะผมเขียนเป็น A แล้วกัน ตอนเนี้ยประเด็นอยู่ที่ว่ามันเป็นเคสที่หนึ่งหรือเคสที่สอง อ่าของเคสมองลงนะครับเมื่อสักครู่นี้ลืมลืมพูดเรื่องของเคสมองขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวกลับมาที่เคสมองขึ้นนิดนึงเคสมองขึ้นนะครับ มันก็จะมีอีกเคสหนึ่งก็คือกรณีที่ชุดเนี้ย ลงมาเป็น ลงมาเป็นขา A เหมือนกันนะครับลงมาเป็นขา A เหมือนกัน ก็คือ A of zigzag เมื่อสักครู่นี่แหละ ที่เราคุยกันในในภาพเคสแรกเนี่ยมันจบแล้วหมายความว่าไอ้ขา C ที่มันลงมาตรงเนี้ย มันจบแล้วซึ่งส่วนตัวก็มองว่าไอ้ขา C ตรงเนี้ยน่าจะจบแล้วแหละอยู่ที่ว่าชุดตรงเนี้ย จะเป็น B หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสที่จบนะครับ เคสที่จบหน้าตาจะเป็นยังไงก็คือ ชุดเนี้ยนะครับที่ลงมาเป็น A of zigzag ก็คือลงมาเป็น A B C นะครับ เตรียม rebound ขา B of zigzag อ่ะเป็นเตรียม rebound ขา B ซึ่ง B เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็น B of flag หรือ B of zigzag หรือ B ของ triangle นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยถ้ามันเป็นเคสเนี้ยชุดที่ขึ้นได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการขึ้นนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับ ขึ้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของขา A แล้วก็ดีด rebound B นะครับดีด rebound B แล้วก็ลงขา C เพื่อจบขึ้นสองแล้วค่อยขึ้นขึ้นสาม สี่ ห้า ประมาณนี้ ประมาณนี้เพื่ออาจจะเป็น A วงเล็บนะครับ A วงเล็บซึ่งเป็นคลื่นย่อยของ B อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้อ่าแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันเป็นมุมมองนี้ก็คือ จะรู้ได้ไงว่าเป็นมุมมองนี้ก็คืออย่างน้อยๆนะครับ ราคาถ้าเป็นเคสมองขึ้นนะ อย่างน้อยๆราคาควรจะเบรกนะครับหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับที่ราคาควรจะเบรกนะครับ ราคาควรจะเบรก ถ้าไม่เบรกโอกาสที่จะเป็นเคสที่เป็นมุมมองขาลงของ Impulse ก็มีสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้ระดับดีกรีมันเริ่มเริ่มใหญ่แล้วก็ยังสนับสนุนที่จะเป็นเคสนี้ได้อยู่นะครับ ขอแค่ยืนเหนือ low นี้ให้ได้ก่อนนะครับ ไม่หลุด low นี้นะครับ ที่ประมาณ แปดร้อย เหรียญนะครับ ก็ลุ้นรอบ rebound ของขา B ได้นะครับ ประมาณนี้ซึ่งขา B จะไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็วัดทั้งชุดนะครับ ก็ลากทั้งชุดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเป็น B จริงๆนะครับ target ขั้นต่ำนะครับ ที่เราจะได้เจอนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อน target ขั้นต่ำที่เราได้เจออย่างน้อยๆนะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันแปดร้อย หรือใกล้ๆก็คือ สามพันสามร้อย อันนี้เป็น target ที่ขา B มีโอกาสที่จะ rebound ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเคสจริงๆ risk reward ตรงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะเพื่อเล่นตรงโซนด้านบน แต่ที่ผมบอกว่าอาจจะรอการกลับตัวของ time frame day หรือ time frame week ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยก็คือรอ time frame day คิดก็คิดว่าชุดนี้ถ้าไม่หลุด low นี้น่าน่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า ว่าเป็นยังไง แต่ว่ามันก็มีโอกาสนะที่จะ sideway เป็นในรูปแบบนี้ก่อน ก็คือหมายความว่ามันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นก่อน เพื่อทำทำตัวให้ดีกรีก้อนเนี้ยมันใหญ่กว่าก้อนนี้ชัดเจน ซึ่งตอนนี้มันยังดูพอๆกันยังยังห่างกันไม่มาก แต่ก็เริ่มใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอการ form การ sideway สักพักหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถามว่าขึ้นเรือได้ไหมก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับเคสที่มันจะเป็นการ rebound แล้วก็ในการขึ้นของการ rebound ฝั่งเคสที่จบนะครับ จะมีด้วยกันก็คือ สองแบบกรณีที่เกิดว่า ขึ้นเป็นขา A ก็คือขึ้นมาเป็นเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น A เพื่อจบ impulse ชุดนี้เพื่อเป็น A น้อย แล้วเดี๋ยวมีย่อ B อะไรอีกเนี่ยแล้วแต่กับอีกเคสหนึ่งก็คือขึ้นเป็นในรูปแบบของ non standard ก็คือชุดเนี้ย ขึ้นมาเป็นขา A เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น A น้อย B น้อย แล้วเดี๋ยวดิดมีดิด rebound C น้อย นะครับ A B C นะครับเพื่อจบ เพื่อจบ A วงเล็บ แล้วก็อาจจะมีการย่อ B วงเล็บ นะครับในนี้ก็จะมี sub wave ย่อยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้น ขา C วงเล็บเพื่อจบ B จบ B สีฟ้าตรงนี้ ก็คือจะเป็น B เดียวกันแต่ว่าจะมีชุดคลื่นย่อยก็คือมี A B C ก็จะ sideway อีกสักพักหนึ่งนะเพื่อเตรียมขึ้นขา C ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในขา B แล้วไป C ส่วนเคสเมื่อสักครู่ก็จะเป็นการ เป็นการดีดของ ขา B นะครับซึ่งทั้งทั้งคู่เนี่ยก็สนับสนุนในการขึ้นทั้งคู่เราจะสังเกตเห็นว่าสองเคสเนี่ย ก็มองเป็นเรื่องของการ rebound นะครับ แต่ว่าสองเคสนี้การ rebound ที่ดีและจะยืนยันได้คือต้องเบรกตรงนี้นะครับถ้ายังไม่เบรกก็แปลว่าฝั่งขาลงยังได้ลุ้นอยู่ นะครับฝั่งขาลงยังได้ลุ้นอยู่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เคสเนี้ย ก็ยัง ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจนกว่าจะเบรกตรงเนี้ย ถ้าถ้าเบรกตรงเนี้ยนะครับใครที่จะเล่นฝั่งขึ้นอาจจะรอย่อแล้วค่อยเข้าน่าสนใจกว่าแต่ถ้ายังไม่เบรกผมมองว่า ตอนนี้ฝั่ง buy ยังต้องระวังนะครับยังต้องระวังนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับไปดูในส่วนของเคสที่เป็นขาลงบ้าง เคสที่ไม่จบ ไอ้เคสที่มันไม่จบนะครับที่เราตามกันก็คือลงมันลงมาเป็นคลื่นหนึ่ง สองน้อยสามน้อย สี่น้อยแล้วก็ห้าน้อย เพื่อจบ ขา A วงเล็บ ตรงนี้ อ่าตอนนี้ประเด็นนะครับของชุดถ้าชุดนี้เป็น A of Impulse ใช่ไหมถ้าเราดูเรื่องกฎของการสลับผมมองว่าชุดแรกของชุดเนี้ยนะครับก็คือน่าจะเป็น A A of flat นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ไส้ก็แล้วแต่แต่ว่าเนื้อเทียนเนี่ยมันก็ปิดเหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เลยมองว่า ก็เลยมองว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็น flat นะครับน่าจะเป็น flat ก็คือจะมีชุดคลื่นย่อยก็คือเป็น A น้อย B น้อย C น้อย แล้วก็ในส่วนของขา C เนี่ย ถ้าเป็นตระกูลของแฟลตก็จะยาวอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ใกล้เคียงนะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะ เนี่ยใกล้เคียงนะ ก็ถือว่าเป็น B of flat ได้นะครับ ตระกูลก็คือเป็นตระกูล normal B นะครับ ทีนี้พอมาดูตรงคลื่นสี่ตอนนี้ผมไม่ยังมองไม่ไม่ออกนะยังไม่แน่ใจว่าสี่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสี่เนี่ย จบ จบตรงนี้หรือเปล่า แล้วตรงนี้กำลังลงขึ้นห้าถ้าสี่จบตรงนี้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคลื่นย่อยเป็น A B C แต่ว่าพอเรามาเช็คดู B ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า B เนี่ย มันแย่ๆ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็อนุโลมว่าเป็นซิกแซกได้ เพราะฉะนั้นถ้าจบตรงเนี้ย ในส่วนของคลื่นสองนะครับสองก็อาจจะเป็นแฟลตนะครับ สี่ก็อาจจะเป็นซิกแซกนะครับถ้าเป็นเคสนี้นะ สี่ก็อาจจะเป็นซิกแซกเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็น ในชุดของขาลงตรงเนี้ยมีลงผมมองมีลงอยู่สองแบบนะก็คือลงมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงห้าอาจจะเป็นรูปรูปของตัว diagonal อันนี้ก็คือลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้ก็อาจจะดิ่ง rebound อีกสักขาหนึ่งอ่าแล้วไม่ได้ไม่ได้เบรกตรงนี้เพื่อลงห้าอีกขาหนึ่ง อ่าในในเคสของการที่ไม่ไม่จบนะครับจะเห็นว่าเคสเนี้ยก็สนับสนุนรอบของการเด้งเหมือนกันแต่ว่าเคสเนี้ยนะครับ ชุดของการเด้งเนี่ยมันจะน้อยกว่าอ่าผมลองขยายดู มันจะน้อยกว่าตรงที่ดีกรีขั้นต่ำของชุดนี้นะครับ ของตัว Ethereum นะ แปลว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงแปลว่าถ้ามันจะเป็นคลื่นสี่ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ราคาควรจะขึ้นไปทดสอบหนึ่งสี่สามสองถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งสี่ สามสองถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็แปลว่าชุดเนี้ยอย่างน้อยๆถ้าย่อลงมาแล้วมีแท่งกลับตัวแล้วยกโลได้น่าสนใจเพื่อที่จะเล่นคลื่นสี่หรือเป็นคลื่น B ในภาพขาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสไหนมันก็ลุ้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นคลื่นสี่ก็ระวังเตรียมลงคลื่นห้านะครับสำหรับคนที่มองเป็นขาลงแต่คนที่มองเป็นขาขึ้นก็ลุ้นให้เป็นคลื่น B นะครับเป็น B น้อยแล้วก็เตรียมย่อเพื่อขึ้น B ใหญ่ก็ได้มันจะได้ขึ้นแรงเพราะนั้น ก็จะมีเป้าอยู่ประมาณนี้ซึ่งมีโอกาส ที่จะถึงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าย่อมาก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับมีแท่งกลับตัว นะครับอย่างน้อยๆควรถึงตรงนี้แต่ถ้าทิ้งไปเลย ก็แปลว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่จบนะครับอาจจะมีสามนี้อาจจะยังไม่จบอาจจะมีการลงต่อซึ่งส่วนตัวจริงๆเนี่ยขนาด size degree ตัวนี้มันก็เริ่มใหญ่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆควรจะมาถึงหนึ่งสี่สามสองนะครับแล้วค่อยลงก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมี upside อีกประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าย่อลงมาแล้วมีแท่งกลับตัวก็ยังลุ้นได้อยู่สำหรับชุดนี้นะครับ ในการเล่นดีกรีขั้นต่ำแต่ถามว่ากรณีที่ไม่ได้ถึงดีกรีขั้นต่ำก็คือชุดเนี้ยมันลงเป็น non standard แทนก็คือ ลงมาเป็น A B C X A B C แบบเนี้ยก็ได้แต่อันนี้เรา มันเป็นเรื่องของอนาคตเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เลยมองว่าลงเป็นตัว diagonal ก่อนนะครับ น่าจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่มองว่าถ้ามันลงเป็นอันหนึ่งก็คือน่าจะลงเป็น impulse เคยจะลงเป็นหนึ่งปรับขา A B แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ มี rebound ขา C ก็ต้องถึงในเกณฑ์ขั้นต่ำเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเคสเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเป็นเคสที่จบสี่จบตรงนี้ ทีนี้มาดูอีกอีกเคสหนึ่งนะครับ กรณีที่ที่สี่เนี่ย มันจบตรงนี้ แต่จริงๆอาจจะไม่ต้องพูดถึงก็ได้ เพราะว่ามันก็จะเป็นการเด้งเหมือนกันเดี๋ยวผมลองวาดดูนะถ้าเรามองว่าสี่มันจบตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นมองว่าเป็นแค่ขา A นะครับ แล้วตรงนี้เป็นขา B ตรงนี้เป็นขา C ซึ่งขนาด size degree มันก็ถามว่ายังพอใหญ่พอกันได้ไหมก็ก็พอรับได้นะ แล้วค่อยจบสี่แล้วค่อยลงห้าแล้วค่อยลงห้าอ่าแบบเนี้ยก็ยังเป็นไปได้แล้วแล้วค่อยจบ A นะครับอ่าเป็นไปได้ก็คือจะเป็น A B C เพื่อจบสี่น้อยแล้วก็ลงห้าเพื่อจบ A ในชุดของ Impulse นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะบ่งบอกว่าตอนเนี้ยที่เราตามนะครับ เราตามก็คืออย่างน้อยๆที่มันจะเด้งเป็นสี่ลงห้าหรือเป็น B เนี่ย ถ้าเป็น B นะครับ เป็น B ก็จะดีหน่อย ถ้าเป็น B B B ใหญ่หรือว่าเป็น C ใหญ่แบบเนี้ย อย่างน้อยๆราคามันจะไปได้ไกลกว่า อย่างน้อยมันต้องถึงพันห้า พันห้าเป็นเป็นแนวขั้นต่ำที่ควรถึงนะตามกฎดีกรีนะครับพันห้าควรถึง แต่ถ้ามันเป็นแค่ขึ้นสี่เพื่อลงห้ามันก็อาจจะ rebound แค่นี้ ก็คือประมาณพันสามที่เราคุยกันเนี่ยโทษครับ ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสองโดยประมาณตรงเนี้ยที่เราที่ผมเขียนเนี่ยอ่าโดยประมาณนะครับวัดคร่าวๆหนึ่งสี่สามหกหนึ่งสี่ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงก็แปลว่าขา buy ยังลุ้น rebound ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ทำลายโซนตรงนี้มีโอกาสลงต่อสูงครับ โดยเคสของการลงขึ้นสี่หรือลงในรูปแบบของ Impulse ก็ได้นะครับ หรือ Diagonal ก็ได้นะครับ ยกเว้นว่ามันทำลายตรงนี้ ถ้ามันทำลายตรงนี้ มันก็จะเป็นเคสนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นเคสที่เป็น B ก็ได้ ถ้าใครใครในส่วนของเคสนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูแล้วมันเร็วเกินไปนะครับ อาจจะต้องลองดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองย้อนคลิปดูซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง ประมาณนี้สำหรับตัว Ethereum เพราะฉะนั้น ตรงชุดเนี้ยนะครับ ก็ยังมีลุ้นที่จะดีดก่อนแล้วค่อยลง หรือว่าจะดีดเป็นขา B อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาดูอีกในเรื่องของตัวนี้แล้วเนี่ย ในส่วนของแท่งเทียนกลับตัว ถ้าเราพูดของ time frame day ตอนเนี้ย ยังถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันปิดแค่ไส้เทียนนะครับ ปิดแค่ไส้เทียน ก็ยังมาลุ้นการฟอร์มตัวของ time frame ย่อยอยู่นะครับ ของชุดนี้แหละ ถ้ายัง ยังยืนยังยืนเหนือ แถวแถวโซนนี้ได้ ก็ยังมีลุ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งเบรกโซนนี้ได้นี่ฝั่ง buy ก็จะกลับมาน่าสนใจทันที เอาคร่าวๆประมาณนี้สำหรับมุมมองของ สถานคลื่นของตัว Ethereum ก็ หวังว่าเนื้อหานี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนในการเทรดประจำเดือนตุลาคมนี้ เดี๋ยวถ้ายังมีเวลาวนมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว Ethereum นะครับ ก็ ฝากช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีไลฟ์ ในเรื่องของ การวาง Money Management ด้วยใครสนใจก็รอนะครับประมาณสองทุ่มเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจตามผมลงทุนตามผมลงทุนคริปโต แล้วก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือว่าสอบถามในเนื้อหาของคลาสเรียนก็ได้ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรด ในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ